สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รัชพลงานก่อสร้างนะครับ วันนี้ก็จะมาเขียนโฉนดด้วยโปรแกรม Sketchup นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มเขียนกันเลยนะครับ Import โฉนดเรานะครับ กด Import เข้ามาครับ Import มาแล้วก็ทำการ draft ได้เลยนะครับ เริ่ม draft นี่นะครับ ให้ตรงตรงโฉนดเรานะครับปึ๊บ อ่ะได้แล้ว ได้แล้วก็ทำการจิ้มนะครับ จิ้มนี่ปึ๊บ นี่ก็จะมีค่าขึ้นมานะครับ ห้าจุดสามสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นมาดูตารางเนื้อที่เรา นี่เนื้อที่ก็ จะอยู่ที่ ตัวนี้ง่ายหน่อย ก็จะอยู่ที่หนึ่งงานนะครับ หนึ่งงานก็เท่ากับสี่ร้อยตารางเมตรนะครับ อ่า สี่ร้อยตารางเมตร เดี๋ยวเอาเครื่องคิดเลขก่อนนะครับ จะได้คิดไปพร้อมกัน เครื่องคิดเลข โอเค มาแล้วนะครับ อ่า เอาสี่ร้อยตั้งนะครับ สี่ร้อย หาร นี่นะครับ หารด้วย ห้าจุดสาม สี่หนึ่งสี่ นะครับ ห้าจุด สาม สี่หนึ่งสี่ เท่ากับนะ เท่ากับ เจ็ดสิบสี่ นะครับ แล้วก็กดรูทตรงนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ เอาแค่เลขตรงนี้นะครับ แปดจุดหกห้าสามเจ็ด ครับ อ่ะ ปิดไปก่อน โอเค มาตรงนี้ครับ ก็กดที่ผิววัตถุนะครับ กด S นะครับนี่ แล้วก็ย่อมา แล้วก็ใส่ตัวเลขไปนะครับ เมื่อสักครู่นี้เนาะ เลขเมื่อกี้นะครับ แปดจุดหกห้าสามเจ็ด Enter นี่ครับ ก็จะได้ พื้นที่จริงนะครับ เนี่ย มาวาดดู สี่ร้อย ตารางเมตรไหม อ่า นี่ครับ ก็ใกล้เคียงนะครับ ไม่ถึงกับเป๊ะมากก็ แต่ก็ใกล้เคียงนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าหกเก้า นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ ใช้ได้ อันนี้ก็คือได้แล้ว นะครับ ได้แล้วเราก็จะรู้แล้วว่าระยะตรงนี้เท่าไหร่นะครับ นี่ เดี๋ยวใส่ dimension ให้ดูนะครับ ผมขอลบโฉนดไปก่อน นี่ ใส่ dimension เข้าไปนะครับ ตรงนี้เราก็จะรู้ว่าพื้นที่ตรงนี้เท่าไหร่นะ สิบเจ็ด เมตรนะครับ สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า นะครับ อันนี้ก็ ยี่สิบเอ็ด เมตรจุดเก้าสอง นะครับ ก็เสร็จประมาณนี้นะครับ ในการหาค่าพื้นที่ตามโฉนดจริงนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ